สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง เอ็น ซี ดี นะครับ เอ็น ซี ดี คืออะไร เอ็น ซี ดี คือ Non-Communicated Disease นะครับ ก็คือโรคไม่ติดต่อนั่นเอง ซึ่งโรคไม่ติดต่อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักจะเริ่มต้นจากไม่มีอาการนะครับ หรือถ้ามีอาการเนี่ยก็อาจจะเป็นอาการที่ไม่จำเพาะ อย่างเช่นอาจจะแค่ปวดศีรษะเวียนหัวนะครับ ซึ่งถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับหมอ ในเมื่อมันไม่มีอาการนะครับคำตอบคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จากการไปตรวจสุขภาพประจำปีนั่นเองนะครับ อย่างเช่นการไปตรวจน้ำตาล การไปตรวจค่าไต ค่าค่าไขมันในเลือดนะครับ หรือแม้แต่ความดันโลหิตนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้ว่าเรามีโรคพวกนี้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือการป้องกันไม่ให้มันเกิดความรุนแรงโรคดำเนินต่อไปมากกว่า เพราะว่าถ้าเราละเลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะนำไปสู่เรื่องของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต อย่างเช่นเป็นปัญหาจากโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองได้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยจึงมีความสำคัญในปัจจุบันค่อนข้างมากนะครับ หมอเนี่ยก็อยากจะชวนให้ทุกคนนะครับเข้ามาตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ อาจจะตรวจน้ำตาลไขมันตรวจค่าไตค่าตับและอื่นๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะป้องกันโรคเนี่ยมันมีมากมายนะครับ นอกจากการตรวจคัดกรองเบื้องต้นแล้วเนี่ยการปรับพฤติกรรมสุขภาพประจำวันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การขับถ่าย การออกกำลังกาย ความเครียด สิ่งแวดล้อม รวมไปถึงการหลีกเลี่ยงหรือการดื่มแอลกอฮอล์ที่เหมาะสม และการเลี่ยงและเลิกบุหรี่ครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอ็น ซี ดี นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ